ประมาณสักปลายเดือนหรือกลางเดือนมกราไปนะครับ เสร็จ ท่าน นายกปัจจุบันเนี่ยครับสั่งผู้ว่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็เครือข่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น นายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านกำนันบอกว่า ต้องดูแลทั้งหมด แล้วก็ต้องชี้ช่องอะไรต่างๆ ว่าเอ๊ะจะเกิดการเผาทุกคนเลยตื่นตัวหมดนะครับตื่นตัวหมด มันก็เลยบอก แค่ 4% 4% ถึง 6%ของที่เรารับผิดชอบ มันสามารถทำเขาเรียกว่า Impact ให้เกิด เรียกว่าการรับรู้ นะครับ แล้วก็เกิดการ ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมละ นะเป็นโมเดลนะครับ แล้วก็ทำให้ปีนั้นเรา มีการเผาอ้อยสรุปนะฮะ 14.86 นะครับ แล้ว ทุกครั้งที่กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ว่าท่านปลัดไม่ว่ารัฐมนตรีนะฮะก็จะเอาตัวเนี้ยเวลาไปพูดถึงสิ่งแวดล้อมว่า มาตรการเนี้ย ปีที่แล้วบังคับแบบฉุกละหุก แต่ผลลัพธ์มันใหญ่หลวงมาก ปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่อ้อย โรงงาน ภาครัฐ ก็พยายามจะเอาโมเดลตัวนี้ไปทำในพืชอื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ประมาณบ่าย 3เนี่ยท่านนายกนั่งหัวโต๊ะเพื่อที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 นะครับ